ถามเก่าพอสีมาใส่กล้วยพอสีต่อมาที่แรกของ
เอ้าวังหันคือดาพออยู่ดีๆบัดนี้คือให้พอมาอ่อยเอาบัดนี้
พออ่อยพอมาจับมาเศร้ารถออกเป็นนี่ยังกะเศร้า
โอ้
ขาขาวนัด
เฮ้ยขาขาวสิละเบิ่งเบิ่งเอานิ้วให้
ขาขาวนะ
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเบิ่งแน่
ว้าด
มีนิ้วจักนิ้วผู้ใหญ่บ้านสังเกตกันน่ะ
ถามว่า ถามขาขาขาวว่าขาขาว
ขาขาขาวว่าแต่ว่านิ้วมีจักนิ้ว
ฮะ แม่นขาคนหรือขากบนี่
ผมแม่น เพราะพอผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านเพิ่นจักเบิ่งนิ้วว่ามีจักนิ้วผู้ใหญ่บ้านสิว่าจักนิ้ว
ว้าใส่ ยังว่าเดี๋ยวเบิ่งอยู่ว่ามันแม่นนิ้วตีนว่าซั่นเด้
ผมว่าเก้านิ้ว
แม่นบ่วะ
ผิดแม่น
ฮะ คือว่าผิดลูก
บอยหัว
นี่แม่นิ้วหนึงก็ใส่เอา เอาเอามาเบิ่ง
กูบอกเขาเชียวเสีย
บ่เว้ย
<laughs> นั่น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 
โอ
มาลาบทบา
นั่น
้
ท
โอ
ย
เดี๋ยวบทบาทบทบาท
้
มันได้ขาพอจังได๋
โอ้
ลุกขึ้น
โอ
ขึ้น้ ผมลงอยู่นี่
อืม
ผมลง
เอา
ผมลง
โอ้
กูเหม็นกูเหม็นอันนี้
เอาแม่เอา
กูเหม็นอันนี้นี่นี่แม่ กูเหม็นกูเหม็น
แม่
โอ้ย
เดี๋ยวเล่าไปใส่มาว่างั้นคือเดี๋ยว
อืม
พอชีไปใส่มาลูกหลาน
อืมถามถามถาม
คือคือบ่ให้เราเข้ามาแล้ว
ห้าศพ
งานศพพระยายศรีจะไปยังงานศพ
โอ
ไปใน้งานศพเพิ่นมา
เขาห้ามไปให้ไปงานศพ
มันเฮ็ดจังได๋ล่ะมันได้ก็ได้ไปแล้วเนาะ ลูกเพิ่นถามหาโทรหาอยู่แต่เด้อนี่
อืม
มามัน
แล้วได้เฝ้ามานี่
เดี๋ยวมันว่าไว้ที่แรกแล้วเสียออกกันว่าเสียขัดพอสีมานี่ปั๊บ
อืม
เสียยืนตากแดดบ่ให้เขามาไง
น่ะ เตี้ย
อืม
เพราะว่าไปงานศพแม่นบ่ละ นั่นมันบอกก็มันสิศูนย์ในเจ้าอยู่เลย
ก็ย้อนละแม่พ่อเพิ่นว่ามาฮอดเห็นแต่มอไซค์เสียงแป้นๆมาฮอดหัน
ได้ยิน ได้ยินเสียงรถมาเอาหรอ
ฮึ ฮึพะนะ
ห้ามที่หัวแปลงห้างพังหมดมันเห็นพอสีมานั่นน่ะ
เปิด
ที่เอาเยอะก็รอกัน
ให้อยู่ข้างนอกห้าสิบนาทีพะนะ
เออหาชีวิตที่เลย
ปา
บังคับพ่อคักแต่ละ
ให้ตากแดดห้าสิบนาทีไหม
ตากแดดหาชีวิตที่
ที่ขาพ่อคักแต่ลูก
โอ
เอาบัก้ลาบักลาก็คือว่าพอผู้ใหญ่เราก็จะได้อันนี้แม่ละเราเก่งเราสมองดีแต่พอเราขี่มาดูบำบัดบำบัดอาชาได้ขี่มานั่นสมหมายมีประโยชน์เด้
อืม
ขี่ละสี่เที่ยหาเที่ยเรา ความสมองเราเก่ง
สมองจาก ธรรมดากลายเป็น เริ่มดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้น
พยาบาลไปลงคลิปดูพยาบาลอาจกสิบ่เห็นอยู่ไล่สดของสาวน้อยกลุ่มปิดพยาบาลบ่เห็นพยาบาลธุระ
สมองดีขึ้นตัว
เอา ที่บวกเลขให้เบิ่งดูนี่เลยง่ายๆเลยนี่เก่งคัก
สูตรไหมบ่นี่
เอา บดบดมานี่บด
แต่เราบด
ได้ล่ะ
นี่บักนี้บักนึงบวกเลขใส่กันนี่เก่งทั้งคู่นี่
มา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  หาละมาบัวเลขบัดนี่
โอ้เอาเอา โอ้เบิ่งแต่ในคลิปแรกๆเนาะบอกเลขเนาะ
แมน เบิ่งทันได้คลิป
นี่บักนี้ก็เก่งคักพี่น้องกันเนี่ย
นี่เอานั่งเฮี้ยงกันนี่บัดนี้
โอ้อันนี้โอ้นี่ที่ว่าน้องชายนี่
นี่ละน้องชายเพิ่น
เดี๋ยว ให้อ้ายทำความเข้าใจก่อน
บ่าวโบดยังก่อนนี่
บดขี้โผใหญ่
โบดขี้โผไง
นี่นี่
เอาว่ามา
คืออันนี้เป็นลูกผู้น้อง
อืม
อันนี้เป็นลูกผู้พี่
อืม
พี่น้องกัน
โอ
ให้คือว่าสายเลือดเดี้ยวกันซะ คือเจ้ากับนุ่งโจรนั่นแหละ
ครับครับ อืม
ที่ถามมาบวกเลขแข่งกัน
เยอะอาแห้งแล้วเว้ยเว้ย
เอาบอกว่าเราก็ก็ได้เอา บด เก็ดบวกหายเท่าไหร่
อืม
ไล่คักๆสักก้อนกับมึงบ่มั่นใจ
อืมโอ้ตอบซ่าวะ
เออ
ช่วยสิขึ้นโอ้โหไรนิ้ว
ตอบ ด่วนเออเก้า
โอ้
นั่น
โอ้
หาบวกเก็ดได้เก้าเก่งบ่
อย่าบอกด้วยว่าคู่แบมอ่ะ
ปึกเมื่อเที่ยงจะปากแห้งไร
วันนี้เอาอันนี้
เอาบัดเอาไปเนี่ยไม่นี่คิดเร็วตอบเร็วหาบวกหาได้ลูกหกหาบวกหาได้หกนั่นละเก่งบ่
แม่
กูมา
ม
ความสามารถเขาพูดเราได้พยาบาลนี่
ปัญญาจะเฮียนนี่ ฝึกคักฝึกเนี่ย
โอ้โพดแล้ววะความมั่นใจไหม
เก่งคักบ่
ฮะ
เก่งคัก
โอ้มีความต่างอยู่ดิ
ปึกเมื่อเฮียนเนี่ยบอกแห้งหลักเพื่อนสิได้ยินโอ้ย
เอา เอากูดิเอาดิ
พอว่า
เออน่ะเออน่ะ
เอาอีก
เอาจังซี่ความสามารถก็หลายความสามารถหลายเด้ ลองเพลงชาติลองจริง ตัวนี้กำลังมาแห้งลองเพลงชาติตัวนี้
แม่นบ่
เพิ่นนี่เก่งบางนี้บ่ใครได้เท่าไหร่ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปซ้อมมาเดียวเอ้า
เอาลองให้ฟังฟังลอง
คุยคุยข่าวก่อนบ่ได้จะลองก่อน
ลองให้ฟังในคลิปเอา
เอากันเอากัน
สิปิดคลิปสุดท้าย
โอ้
อย่ายิงเอายิงชุบ
เสมอกันเอาไหม
เออเอาไหม
อย่ายิงเอาพอยิงชุบ
เออ
เออ
บักนั้นชนะ
บางนี้ลองก่อนมึงบ่
บักนี้ลองก่อน
ยืนขึ้น
เนอะ
ยืน
เออ
ต้อง
ยืนตรง
ไปเพื่อน
เออเดี๋ยวมึงจะสอน
บัว
ฟังก่อน ประเทศไทยเลย
เดได้รวมแล้วเนี่ยชาติไทยเป็นประชาราชประไทยยังไทยต้องสวนอยู่รวมโลกโค้งไว้ในมวล
เดี๋ยวว่าแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่าค่าแล้ว บ่ได้
ด่วน
สู้สู้บางนี้บ่ได้ดิสู้บักเสียออกบ่ได้จักเที่ย
เอา
ตายตาย
ที่
ลาไปยังลูกเดี๋ยว
เอาเอาเอา
我要你什么？
เอา เอา คือวางสั่น
เอาโจกก็ไม่โจเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
เป็นหยังเป็นหยัง
จบกันอันนี้จบกันเดี๋ยว
เพิ่นสิแข่งกับน้องต่อเพิ่นชนะน้องทุกเที่ย้
โอ ไปตั้งสติบ่
มาชี
เพิ่นมาคือเขาเพิ่น้นั่น
โอ
เอาให้เริ่มต้นไหมประเทศไทยไหมก่อน
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย
สู้บ่ออกบ่ได้จักเที่ย
เป็นประชารัฐไทยของไทยทั้งส่วนอยู่น้ำโลงคงไว้นายอำนวน รวยและรวมไม้
เออไปเนี่ย
รักจะมากเชียร์
ไทย
ไทยอาสมุกแต่โลกมาคาเอกราชจากแม่ ไทยต้องชีพระลงประเทศอะไรวิ่งใหญ่โย
พระลงประเทศ นะพระลงประเทศไทย
จบ
โอ้นี่คือจบแล้วเห็นบ่
นั่นจบแล้ว
จบแล้ว
โอ้จบ
นั่น
อันนี้
แล้วเอา
แต่ว่าสู่พวกนี้บ่ได้
จบแล้วเอาสู้นั่นมาได้
เออเอา
สู่ลูกบอสโตบ่ได้
อ่า
ใช่
เปิดเนี่ยเปิดเนี่ย
อันนี้เขามีเนี่ยลองพิชาติ ลองทุกวันที่เมื่อวานบักหลาลองได้เก่งบ่จบเลยจับเลยมา
เออเอาลองอยู่นี่เลย
ประเทศไทยมันสิลายต้องเอาประเทศลาวมาประเทศลาวมาเบิ่งสู่บ่ได้จักเที่ย
เอาลองมึง โอ้ เอา ต้องลองเพลงประเทศลาวอ่ะ
มันลองเก่งเด้ไม่เก่งครับคนลาวเด้นี่
โอ
คือตัวนี้ติดโควิดไปบ่ได้เมียบ้านบ่ได้เดี๋ยวนี้เพชรพันสปอร์ตก็มันลีอยู่คอไก่เอาเดี๋ยวเฮ็ดบ่ได้เดี๋ยวนี้
้ เอา เอาอีกแล้ว
มามาลูกมาไป
เอาลองค่านี้เลยเพียงล่ะ
บ่บ่เอาที่นี่เลยเอาบ่ต้องให้บ่ต้องยืนตรง
ลองค่านี้เลย เออ
เปิดเนี่ยแม่
โอ้นั่นนั่นนั่นเบิ่งกองเชียร์บ่เนี่ย
ก็ก็สิบอกไปบอกประเทศไทย
เบิ่งกองเชียร์บ่เนี่ย เอามาหลายเด้ โอ
มองเราจะทำเขาฟัง
้
เนาะ
เอ้ย
หันยาเขากล้องลุงมองเจ้านะโอ้ยก็พวกเหียนนะเจ้าเขากล้อง
กองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์
ไปไหนเจ้าสัว
หนีตะก็เลย
โอ
ไปไปไป้
ปาดห้ามฮอดกองเชียร์เขากล้องไหม
อ่ะเดี๋ยว
เอานี่เลยเอาลูก
เปิด
เอาเลยบ่
ประเทศ
เนี่ยก่อนนะเพื่อน
บอกพระเจ้าประเทศไทยเกินให้ประเทศไทย
อืมนะเจ้านี่
กูว่าเนี่ยเราเรียกประเทศไทย
อืม
เปิดเนี่ยก่อน
ตอนหลังก็ได้อยู่บ่ได้เนี่ยประเทศไทย
ถึงไปเร็ว
เอาแต่มาบ่เก่งบ่เป็นที่บ่สู้ออกก็สู้เขาบ่ได้เด้
เอาสิสู้น้องได้สิลูก
บ่ได้ล่ะไม่สู้บ่ได้กูเชื่อมึงเด้
สู้ได้บดได้บ่ ฮะ
กูเชื่อมึงเนี่ยกูบ่ได้เชื่อบักบวชเด้
นั่นเห็นบ่
เออมึงต้องลองเพราะว่าพอผู้เชื่อมึงมันสิแพ้เขา
ชี้ว่าทำไมคุณหลงเนี่ย
บ่หลงเนี่ยลองคือว่านี่
มันบ่หลง พอสิพอสิเสือบให้ดอกมาละมา บ่ให้หลงพอบ่ให้หลง
เจ้าคอย เจ้าคอยบอกน้ำก้นเด้อ
เออ
อะไรมันค่าคือบอก
อันนี้ข้าพอสิบอกน้ำก้น
เจ้าต้องซอยลูกเจ้าเด้
ช่วยตัวเพราะว่าเครียดเด้
โอเคสัญญาสัญญาก่อนสัญญากับลูกก่อนก่อน
เออเครียดผู้นี้เนาะบ่ได้เครียดไอ้นั่นเด้ไอ้นั่นของมึงเหียนเด้
สัญญา
บ่เชี่ย
เออสัญญาก่อนสัญญาก่อน
เออ เอาละเฮาสัญญา
พอ เขียนเนาะ
เครียดว่ามองไหนเครียดมองไหนพอคือแล้วพอคือแห่บักนั้นร้องก่อนสิ
บ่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 
เอามาเอาไหมคันไอ้นั่นร้องก่อนมันบ่เอา
มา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 ขอโทษต้องลองก่อน
มันต้องไอ้นี่สอน
ให้บางลาลองก่อนจริง
เออไอ้นี่เป็นผู้สอนไอ้นั่น
นะนี่ลงมาลงมา
ลองกับไอ้กัน มันเป็นยังสิเออ
บอก สิเก็บกินสุดท้ายแล้วลูกมา
เขาเริ่มเข้าแต่ว่าหันเขาคิดตัว
บักโบดไม่ไปลองก้อนลูกกูเฮ
เออ้
ย
โอ้ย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 
ลูกกูลองก้อนเนาะ มา
บักบดแม่
แม่มเครียดแล้ววะนี่
มาเร็ว
มาเฮ็ดหน้าแม่ม โอ้
อืม
โอ้ ไปแล้วครับ
ก็ต้องเพี้ยนนะ
ทวนทางให้
ไก่แผ่นไม่หนาได้แผ่นไม่หนาได้
มาแล้วครับ
เป็นเนื้อทารัฐ ไทยไทยคือส่วน โอ้น้ำลงคงไว้ได้วัน ล้วนไม้รักมัก เชีย ใครนักงบ แต่นกงบชาติ เอกฮาลา
มันก็เลยติดธรรมดาที่ห้องเลย
ให้ เสีย ลาเงียงสูงักจากชีวิต
มันนี่คือบ้าอะไรเต็มมือ
เดินไทยวิไทยไทยโย
เอาบานี้ลองสุดๆไปลองสุดไปลองสุดไปเลย
ลองสวยๆกันนะลูกลองสวยๆกันบัดนี้
พอแล้วได้เงี้ยแล้วลองสุดไปได้สูบพูดได้อาจารย์สูบพูดไม่ได้
เออบ้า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 
บักโบดขึ้นมาลองน้ำกัน
บดขึ้นมาบดบัดนี้มึงขึ้นมาบดมึงขึ้นมา
ยืนน้ำกันโอ้โบดนี้ก่อนโบดนี้ก่อน บานี้เขาลองสุดๆบ่บ่บ่
อ่า
เออขึ้นมาเนาะไอ้บอกเอาละขึ้น
ขึ้นมาบักโบดว่าจะเขาแทงกันโบด
เอาละขึ้นไป
โอ้แสดงว่านี่ว่างหันถือว่าเป็นการซ่อม
แม่นเป็นการซ้อม
ซ้อมซ้อมซ้อม
เออบัดนี้เอาจริง
อย่าไปไล่อย่าไป
เอา
น้องยืนน้ำเอ้
โอ จักไผเป็นไผล่ะไอ้กับน้องนี่
อ
ถอยไปดูมันจะต่ำมันจะต่ำถอยไป
ฮะ
โบดกระบอกนี่
เอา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 ลองก่อน
เอาผู้ใดส่งสัญญาณผู้ใดส่งสัญญาณให้
เอาไอ้ไอ้ลองก่อนบัดนี้เพราะว่า
มันยังมากันได้วะ
บอก
เออเอา
เอา
เออเอา
เอาลองก่อนเนี่ยแล้วบัดนี้ไอ้นั่นไอ้เนี่ยแล้วเอาลองบด
ประเทศไทยได้บด
เรียให้รวมเรื่องชาติไทยเป็นประชารัฐไทยในทุกส่วน อยู่น้ำโลงคงไว้นายอำนวน
ไม่ ย่อยอด
ด่วน
ให้รักจะมาขี่ ไทยเรียกสมุกแต่เขาโลกไม่ค่ะเอกราชจากเมืองไทยขี่พระโลกประเทศอะไรวิพยโย
เอาสุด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 
ไปยังกูดอก
บอลแล้วแล้วลูก
เบิ้งเบิ้งบัดนี้เบิ้งเบิ้งไอ้เบิ้งเบิ้งไอ้เบิ้งมึงบัดนี้
เออมาถึงกูเดาแล้วเอามาบัดนี้
เบิ่งเบิ่งไอ้ตัวอย่างเบิ่งไอ้ตัวอย่าง
เอา
เออ
เบิ่งเขาเป็นตัวอย่าง
เอาเบิ้งตัวอย่าง
เอาเอาไปไปไป
เอออย่าแนมอย่าซ่อมอย่าซ่อมไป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 อ่า นี่
เบิ่งเขาเป็นตัวอย่างบนมึงลองมาเก่ง
เอา
มึงยืนตรงมึงยืนตรง
เขา
เอา
เขารอเพียง
ประเทศไทย ประเทศไทยรวม ประเทศไทยลูก
เฮ้ยหอดบาดคอเอาหนึ่งสองสาม
เอามึงกว้างไปจะทั่วเทียบ
โอ้
อย่าไปตัวที่เมื่อกล้อง
โอเคโอเค
นี่ไปนั่งดูทางหมดแล้วหลานแล้ว
โอ้
ไม่พอดพี่ยังไม่พอดนะพี่พี่เอาจะอายไม่พอดนะพี่
ไอ้เว้ยจุกจุกกลง สาว
ตัดเอาเลยเอาหนึ่งสองสาม
ปัง
บังบังบังไม่จ้อยนะบังไม่จ้อยนะ บังไม่จ้อยเพราะว่าสิบังไม่จ้อยไม่กับว่าบังบ่แล้วแต่พวกนี้ต้องบังคนตัว ต้องบังซุ่มนี่ไว้คนเห็นหน้าดิอึ๊บจิกอึ๊บอึ๊บเอาบังแล้วบ่นี่
อืมเอาได้
ประเทศไทยลูกๆไปนี่ เรียกว่าประเทศประเทศ
ใช่บ่
ประเทศไทยรวม
แทนความไทยเป็นศาสตร์ ไทย ส่วน นำคงคงไว้ได้วัน นวลมาลักมักชี
เก่งบ่
ใช้งบ แต่นบถาดเอกราชให้สิ หยิบ
สละ
ละเรียนสุขยักเวีย
เลย
เรื่องใจวิใจยอ
เยี่ยม
บ้า ดโอ้โห
จับมือนะพี่บ้า
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
แถวตรง
ว้าด
แถวตรง
โอ้จบ
ซ้ายหัน
จบ
นี่ทางขวา
ไปคนละทางว่าผู้ใหญ่บ้าน
ขวาหัน กลับหลังหัน ซ้ายหัน นี่เป็นยังไงจบคลิปพี่น้องพ่อแล้วครับ
โอ้ยพวกเราเอาสวดๆจังหน่อยเนี่ยสวดๆจังหน่อยเนี่ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะม่วนม่วนขอบคุณนั่นแหละ
ปา ดพวดแล้วพวดแล้วเอาเก่ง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  โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด